ปริมาณข้าวจากโครงการรับจำนำของรัฐบาลชุดก่อนที่ยังคงค้างอยู่ในสต็อกของรัฐบาลกว่า สิบหก ล้านตันในเวลานี้ถือเป็นโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องเร่งเข้าไปบริหารจัดการเนื่องจากในจำนวนนี้เป็นข้าวดีที่ขายในท้องตลาดทั่วไปได้เพียง สอง ล้านตันขณะที่ข้าวด้อยคุณภาพข้าวผิดประเภทและข้าวเสียกลับมีปริมาณสูงถึง สิบ ล้านตัน ดังนั้นเมื่อพิจารณาจากต้นทุนการเก็บสต็อกข้าวของรัฐบาลในปัจจุบันที่ หกสิบ บาทต่อตันต่อวัน บวกลบคูณหารแล้วเท่ากับว่าในแต่ละวันภาครัฐจะมีต้นทุนในการเก็บรักษาข้าวเหล่านี้เอาไว้ถึง สามสิบ ล้านบาท ซึ่งสูงกว่ามูลค่าของข้าวในสต็อกไปแล้ว และยิ่งนานวันมูลค่าข้าวก็จะยิ่งลดลงตามสภาพ แปลได้ว่ายิ่งเก็บข้าวไว้นานรัฐก็ยิ่งขาดทุนเพิ่มขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้นจึงทำให้ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือนบข.ครั้งล่าสุดซึ่งนายกรัฐมนตรีลงมานั่งเป็นประธานที่ประชุมด้วยตัวเองมีมติให้อนุกรรมการระบายข้าวไปหาวิธีเร่งดำเนินการระบายข้าวในสต็อกโดยเร็วที่สุดเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของภาครัฐ โดยแนวทางการระบายข้าวเบื้องต้นที่คณะอนุกรรมการเสนอไปอย่างที่ประชุมคือจะเปิดให้มีการประมูลข้าวคุณภาพดีจำนวน สอง ล้านตันภายใต้ราคาเป้าหมายที่ แปดพันสองร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาทต่อตันในเดือนมิถุนายนนี้ทันทีเนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่เกษตรกรขายข้าวนาปรังหมดแล้วและข้าวนาปียังไม่ออกสู่ท้องตลาดทำให้การระบายข้าวของภาครัฐไม่กระทบกับอุปทานในตลาดซึ่งคาดว่าการระบายข้าวในส่วนนี้จะเป็นไปด้วยดีและราบรื่น อย่างไรก็ดีสิ่งที่คณะอนุกรรมการระบายข้าวยังมีความหนักใจคือกลุ่มข้าวไม่มีคุณภาพเพราะไม่เป็นที่ต้องการของตลาดทำให้ข้าวในส่วนนี้อาจต้องจัดตั้งคณะทำงานเข้าไปสำรวจและจำแนกข้าวให้ออกมาเป็นประเภทต่างๆเช่นข้าวคุณภาพต่ำข้าวผิดประเภทและข้าวที่เสียจนไม่เหมาะกับการบริโภคเลยออกจากกันเสียก่อน ซึ่งในกรณีของข้าวคุณภาพต่ำและข้าวผิดประเภทคงต้องยอมขายในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดตามคุณภาพข้าว
ข้าวที่คุณภาพต่ำนะคะปะปนอยู่เป็นจำนวนมากนะคะรวมทั้งข้าวเสียเนี่ยอีกสิบกว่าล้านตันเนี่ยข้าวจำนวนนี้เนี่ยให้นโยบายว่าถ้าผู้รู้นะคะสามารถจะชี้ลงไปได้ว่าข้าวพวกนี้ไม่เหมาะต่อการบริโภคทั้งคนและสัตว์แล้วเนี่ยก็ให้นโยบายไว้ว่าให้ระบายเข้าไปในโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อไม่ให้กลับเข้ามาอยู่ในวงจรการค้าปกติ
ทั้งนี้มีการประเมินว่าหากคณะอนุกรรมการระบายข้าวสามารถระบายข้าวในสต็อกได้หมดทั้ง สิบหก ล้านตันจะทำให้ภาครัฐได้เงินกลับคืนมาประมาณ สองแสน ล้านบาทจากต้นทุนรับซื้อเดิม หกแสน ล้านบาทแต่นับจากต้นปีที่ผ่านมาไทยยังสามารถระบายข้าวไปได้เพียง สามจุดสอง ล้านตันซึ่งเป็นข้าวคุณภาพดีทั้งหมด งานนี้จึงต้องจับตาดูต่อไปว่ากระทรวงพาณิชย์จะเลือกใช้วิธีใดตรวจสอบและคัดแยกสภาพข้าวและจะใช้ระยะเวลามากแค่ไหนซึ่งแน่นอนว่าการคัดแยกคุณภาพข้าวจำนวนนับสิบล้านตันคงไม่ใช่งานง่ายขณะที่โจทย์สำคัญก็คือต้องทำงานแข่งกับเวลาและต้องไม่ลืมว่ายิ่งนานวันข้าวจะยิ่งเสื่อมคุณภาพรัฐก็จะยิ่งเสียผลประโยชน์มากขึ้น